เด้อ
โดย ยังกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ช่วงเที่ยง
บ่มีของกิน
โอ้ บ่ได้ไปหากินบ่มื้อ คำว่าสวัสดีและสบายดีเนาะพี่น้อง อยู่ ในประเทศและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอย Channel คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือ บ่าวบอยมาถ่ายคลิปคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้บ่าวบอยก็ได้มาอยู่ที่ บ้าน น้องแดงน้อยพี่น้องเลย บ่าวบอยก็ได้มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะเรือนชานบ้านแป้นของเพิ่นเนาะพี่น้องเลย บ่าวบอยก็ได้มา ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองพี่น้องเอ้ยบ่าวบอยก็ได้เดินทางมากับ ทีมงานที่เก่านะพี่น้องเอ้ย มีทีมงานค่ายดีแล้วก็ บ่าวคำไซภูทองเนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวบอยก็ได้มาฮอดจอดถึงเฮือนซานบ้านแป้นของเพิ่นเนาะ เป็นที่เรียบร้อยก็ได้มา เดินทางมาไกลกับพอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ มาฮอดจอดถึงเฮือนเพิ่นเนาะว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่หรือว่าจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมนำกันเนาะหรือว่าจังใดก็ได้ ทางบ่าวบอยก็ได้เดินทางมา พร้อมกับทีมงาน3คนเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมนำกันเนาะหรือว่าจังใดก็ได้ มาฮอด กันพี่น้องเลย มาฮอดเฮือนชานบ้านแป้นของน้องแดงน้อยเนาะพี่น้องเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมา สอบถามเพิ่น มาฮอดจะถึง พี่น้องเลย ทางน้องเพิ่นก็นั่งอยู่นี่เนาะสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
โอ้เป็นไงล่ะอยู่ดีไม่แห้งอยู่ว่า
อยู่ดีมีแฮงอยู่
โดย หาบ่าวก็มีน้ำแพ็คหนึ่งมามอบให้น้องเนาะ
โดยแต่เด้อ
โดย ยังกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ช่วงเที่ยง
บ่มีของกิน
โอ้ บ่ได้ไปหากินบ่มื้อนี้
บ่
โอ้ อยู่กับไผมื้อนี้นะ
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวโอ้ พ่อแม่ไปทางไหนเนาะ
เข้าบ้านเบิด
เอาเข้าบ้าน
โดย
ไปช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นบ่
โดย
อยู่ผู้เดียวเนาะ ฮ้อนบ่อยู่นี่ก็ได้
ก็ฮ้อนอยู่
แดดลมฝนตกกะ ฝนก็ตกอยู่บ่แถวนี้
ตก
ตกแห้งบ่
โดย
ตกจากมื้อเลยฝน
ตกสามมื้อแล้วก็
2-3 มื้อที่ผ่านมาเนาะ
โดย
ฝนตกกะมีลมแห้งบ่มื้อน่ะ เวลาลมมีหมากเห็บนำแล้วเนาะ
โดย
พัดผ่านนี่คือว่าเปียกเปื้อนหมดเลยเนาะแถวเฮือนก็ได้ ทางน้องอยู่บนได้ฉายอยู่ในนี่คืออยู่เทิงนี่บ่
โดย
โอ้ ลมแห้งปานนั้นบ่ย้านว่าเนี่ยมันพัดไปหลังคามันไป
ย้าน
<laughs> อยู่คนเดียวบ่มื้อนั้นน่ะ
อยู่กับพ่อกับแม่
อ๋ออยู่กับพ่อกับแม่เนาะ
โดย
คือว่ามียูทูบเบอร์หลายคนมาหาอยู่บ่
มีอยู่
โอ้มีช่องใดเนี่ยเนาะเจ้ารู้จักอยู่บ่
อืม
บ่จักเพิ่นเลย
โดย
อ๋อ คือเห็นบ่าวลาวพาเพลินมื้อน่ะเนาะพาเอาของมาฝากน้องเล็กน้อยก็เห็นอยู่ในช่องเพิ่น
โดย
แต่ว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นบ่าวลาวพาเพลินแม่นบ่
โดย
อ๋อ เพิ่นก็มาบ่อยอยู่บ่
บางมื้อมาบางมื้อก็บ่มา
อ๋อเพิ่นชอบขี่รถวีโก้คันสีดำๆมาน่ะมาแม่นบ่คนนั้นมาบ่
โดย โดย
ส่วนหลายก็สิมากับเมียเพิ่นแน่
โดย
ทางบ่าวเห็นแต่ในคลิปมานะเพราะว่าเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่
โดย
แต่ช่วงแรกนี่มีกับข้าวกับน้ำหรือว่ายังบ่มีอีก หรือว่าพ่อแม่หามาแต่บ้าน
บ่มีอยู่
เนาะก็มีอยู่เนาะ บ่อยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
อยากไปอยู่
อ๋อ คิดว่าในใจอยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างเนาะ
เลี้ยงน้อง
อยากเลี้ยงน้อง
โดย
ถ้ามีคนพาไปก็ไปแล้วเนาะ
โดย
ไปพ่อแม่ให้อนุญาตให้ไปอยู่บ่
ให้ไป
อ๋อ ไปมัน เคยเลี้ยงน้องหรือบ่ล่ะ
บ่เคยหาจักเลี้ยง
อยากเลี้ยงเนาะอยากลองเบิ่ง
โดย โดย
ถ้าอยากไปแถวบ้านเฮาบ่หรือว่าไปประเทศไทยคิดว่า
บ่ไปแถวบ้านก็ได้
โอ้แถวบ้านก็ได้โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยทางน้องเพิ่นก็อยาก
โดย
เฮ็ดงานเลี้ยงน้องแถวบ้านเฮาก็ได้เนาะมันใกล้พ่อใกล้แม่แน่
โดย โดย
คันว่า ผู้ท่านใดมีบ่อน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน้องเพิ่นก็อยากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดมี
โดย
คนที่อยากจ้างน้องเพิ่นก็ติดต่อทางช่องบ่บอยได้บ่บอยสิได้ ให้ น้องเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
นี่แหละน้องเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่ชานก็ บ่ได้ไปไสเนาะ
โดย
แต่ละมื้อก็ไปหาอยู่หากินอยู่บ่
อืม
บ่ได้ไป
โดยไปกับมันบ่ได้
ไปแต่ ไปแต่มันบ่ได้
โดย
ส่วนหลายก็มีแต่พ่อแต่แม่เนาะไปหาอยู่หากินเล็กๆน้อยๆก็ได้
โดย
ยากเนาะหาอยู่หากินคนคู่มื้อนี่มันก็ บ่มีป่าบ่มีดอนเนาะ
โดย
จักสิไปหากินหยัง คือว่าแหละ ดินนี่ก็เป็นดินน้องบ่ที่พวกเรือนน้อง
โดย
เล็กๆน้อยๆแหละเนาะ
โดย
ดินของพ่อของแม่เนาะที่ว่า ปันกันให้เล็กๆน้อยๆพอได้พักอาศัยเนาะ
โดย
อันนี้ก็คือว่าเป็นเฮือนพื้นรั้วได้หามาใช้แต่ละเทื่อกัน
เจอเถื่อแล้วเถื่อคอเอา
ไปขอเอาอยู่แถวป่าแถวดงนี่เนาะเฮาบ่มีแบบว่าต้นไม้ต้นตอกคือเพิ่น
โดย โดย
โอ้ ไปขอแล้วก็หามเอามาบ่
แก่เอา
เอาโน่ใช่ล้อบ่
บ่สลดยืมรถเขา
เอา ยืมรถเขาให้คำว่านั่นเนาะ
โดย โดย
แก่มา
โดย
ไปตัด ก็เป็นมือไปแล้วเนาะ
โดย
นี่แหละพี่น้องทางน้องเพิ่นก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แต่ว่าอยู่บ้านก็แบบนี้แหละบ่มีเวียกบ่มีงานเฮ็ด ก็บ่ได้ไปไส บ่ได้ไป ลิ้นน้ำหมู่น้ำพวกบ่
อืม
บ่ฮู้ไผว่าบ่มีหมู่บ่มีพวก
บ่
ก็เลยบ่ฮู้ไผเนาะจักสิไปอยู่นำไผบ่จักเขาคือว่านั่นแหละ
โดย โดย
อยู่แต่ในเฮือนในชานนี่แหละทางนอกเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ว่าแหละไป หมู่พวกก็บ่มี แต่ตอนน้องเขาเรียนก็มีหมู่มีพวกบ่
มี
แต่เขาก็บ่เคยมาหาบ่หรือว่าเนี่ย
บ่มา
ใหญ่แล้วก็บ้านบ่อยู่บ้านนี่บ่
โดย
โอ้ เขาฮอดใช้แน่นอนเขาโรงเรียน
ป.3
ป.3
โดย
ก็อ่านได้เขียนออกอยู่เนาะ
โดย
เล็กๆน้อยๆเนี่ยเนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็พออ่านได้เขียนออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ห้องป.3ไปเข้าอยู่บ่อนไหนแหละตะกี้นะ
ไป
โรงเรียนนั่นนะ
พุ่น บ้านน้อย
โอ้ โรงเรียนมันมีจักห้องละตะกี้นะ
ตะกี้น่ะ7ห้อง
มันมีห้องอย่างนี้
ห้องป.1 ป.2 ป.3 แหละ
ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5ฮอดบ่
ฮอด
อ๋อประมาณนั้นเนาะ
โดย
น้องกับเพิ่นเรียนห้องป.3ตะกี้กับหมู่พวกก็มีอยู่คือว่าแหละ
โดย
ใหญ่มาแล้วก็แยกทางกันไปเนาะเขาบ่ได้ไปลินก็บ่ได้ติดต่อกัน
โดย
ทางน้องเพิ่นก็ได้ อยู่แบบนี้แหละก็ ว่าสิไปหาหมู่หาพวกก็อยากไปลินน้ำเขาก็บ่มีรถบ่มีรางเนาะ
โดย
ก็เลยการเป็นว่ายาก
โดย
เอาสบายดีป้าบอย
ทางน้อง
สวัสดี
สบายดี
สบายดีน้องล่ะ อืม
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังลมน้องบ่ทอดใจเลย
ลม นี่แล้ว ฮอดตอนเพิ่นว่าเพิ่นไปห่ำไปเฮียนนี่แหล้วว่ามีหมู่มีพวกหลายบ
โอ้ เพิ่นไป่เฮียนเนาะ อืม เขาเฮียนนะบ่ซะ อ๋อว่าแต่ก่อนเองพี่น้องเลย
บ่ได้เข้า
ทางเองคือแบบว่า
ทาง
เงินทุนเจ้าเองบ่ หรือว่ามีคนมาซอยบ่
ช่วยแน่
มีคนมาซอยแน่
โดย
กะ มี
ทางผู้ใดเลยมาสอน
ทางเป็นทางผู้ใดบ่าวยังจื้ออยู่บ่ บ่จื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย
<laughs> แต่ว่าแต่ก็ เป็น ทางทีมงาน สายบุญนี่แหละเนาะมาซอยเนาะ
โดย
โดย
เอาแล้วก็ มา เงินเอาเงินให้น้องทางเอง
โดย
และให้น้องหาสร้างเองประมาณนี้บ่
โดย
ประมาณนี้
โดยก็เป็นทางได้พ่อน้องบ่หามาทาง
โดย
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดีใจบ่บัดนี้
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
เพราะว่ามาหาน้องเพิ่นหลายครั้งหลายเทื่อก็มีแต่ว่าอยากได้ก๊อกน้ำใกล้ๆเฮือนเป็นของตัวเองเนาะ
โดย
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 เอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ว่า ฉันบ่าวกะสิลาน้องสิไปขอถ่ายรอบๆบ้านเนาะ
โดย
รอบๆเพื่อนนั่นแหละ
โดย
ก็สบายดีน้องล่ะ
สบายดี
โดย บ่าวก็สิขอถ่ายเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยรีวิวเฮือนเพิ่นก่อน ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเฮือนชานบ้านแป้นของเพิ่นก็ หลังกับบ่ใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเอ้ย
คือน้ำเนาะ
เป็นกระต๊อบน้อยๆหน่อย สักนิดนึงพี่น้องเอ้ย อยู่สองสามคนพ่อแม่ลูกประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละทางเฮือนเพิ่นก็ มีสังกะสีแต่ก็มุงหลังหญ้า ไผ่เพืองน้อยๆอะนะพี่น้องเอ้ย นี่แหละอยู่สามคนพ่อแม่ลูกเนาะ คือว่าเฮือนชานบ้านแป้นของเพิ่นก็ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดเถึงเฮือนเพิ่นก็ มีการคืบหน้าไปหลายเติบนะพี่น้องเอ้ยก็มีการรับ มีคนมาช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเนาะเรื่องก๊อกน้ำของ น้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวบอยสิพา พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งทางก๊อกน้ำของน้องเพิ่นเนาะหรือว่าจังไดเนาะเพิ่นว่ามีผู้ใหญ่เอาเงินให้แล้วก็ เพิ่นได้มาทางหาสร้างหาหยังมาทางให้เนาะ พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย ทางพี่แล้วกอกน้ำเพิ่นกัน ทางบ่าวบอยก็ มาเที่ยวนี้ก็มีการรับช่วยเหลือมีการช่วยเหลือมาเนาะพ่อแม่พี่น้องทางกอกน้ำกับทางเอาแบบสูบน้ำเอาแหละพี่น้องเอ้ย ใส่อ่างน้ำเนาะ เพิ่นกินนี้อาบนี้เพิ่นว่านะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องเพิ่นก็ได้ นี่แหละ เพิ่นน่าจะ ทางผู้ใหญ่ใจดีจะเอาเงินมา จากช่องไผเพิ่นก็บ่ฮู้เพิ่นก็จำบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นจำคนบ่ได้เนาะคือว่าในนี่แหละทางน้ำให้เพิ่นเพิ่นก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ ความดีใจของน้องเพิ่นก็สูบน้ำใส่อู้ใส่แองก็ประมาณนี้แหละกอกน้ำก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย มีกอกน้ำก็รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ทาง ช่องในบ่าวบอยก็บ่ฮู้จักเนาะ ทางน้องเพิ่นก็จำคนที่มาช่วยเหลือเพิ่นบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางบ่าวบอยก็ลาพี่ลาน้องด้วยคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าคลิปในบ่าวบอยสิมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องใหม่ ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมใหม่เนาะ ถ้าบ่าวบอยเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางบ่าวบอยนี่ก็ได้มาครั้งที่สองเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะบ่คุยบ่เก่ง พูดบ่เก่งเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำ ทาง FC ที่ดูแต่ต้นจนจบก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ ทาง FC ทุกคน ขอบคุณมากๆ เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวบอย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดรูปหัวใจ กดโป้ให้นี่เนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวบอย คอมเมนต์มาเนาะ มาพูดมาคุยกันได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้ทางบ่าวบอยกับสิลาพี่ลาน้องเพียงจบด้วยคลิปนี้แล้วกราบคำว่าสวัสดีและสบายดีพี่น้องอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศ กราบคำว่าสวัสดีและสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง